สวัสดีสวัสดีพีเอ็มซีมันทุกคนเนอะมอนิกก็พบกับช่องของดิมนะสาวน้อยร้องสานมือนี้ทุกคนน้องดิมว่าจะมาซวยพอแล้เวเนาะแต่พอแล้วว่าอ่ายกไม้น่าจะวัวได้ใหปเอาเฟืนอะไรงังวกินเอาอึด <c oughs> นี่ตอนแรกว่าชิม,มายกไม้ซวยพอแล้วพอกับบางทีตัดไม้ท่อนใหญ่ๆเนาะพ่อนี่ไม้อยู่ตรงนี้นะแต่พอแล้วว่าเอ้ยสอ้น้อยสวยอย่างไรไปแบบเอา,เอา,เอาเฟืนอะไรงังวกินไหมนี่อย่างคนทั้งหลัง นี่อันนี้มันพอแล้วบายดีด้อตัดไม่เจาไม้ไปเห็นลักหัวเอเห็นลักหัวอ่ะเม็พอนี่ไหมอย่างไม่ติน่ตนีมีไม่ตินนกบ่บ่มีไม่ตีนกาวะมีเอามีว่ะโบลินดินมีเฉ่อ๋อเหรอแข็งว่ะ โ้พอแล้วว่าแข็งสุดๆเลยไหมทุกคนนี้เดี๋ยวจังไรเอาเข้าไปเอาเครื่อให้หัวกินคุณนะอย่ามาเบิงบ้งเข่าเบิ้งเข่าเบิ้งไม้ได้เสียงโอหแข็งสุดยอดเนี่ตัวนี้เราเราทรงเส้ยนยากตรงไหมผ้าครึ่งเหลือสมนี้นะงัดออกดูได้งัดได้ที่ว่าสุดยอดยังผ้าประจําไม่มีพอผ้า <laughs> มันแข็งพออะแข็งกันอู้ นมพัดเย็นสบายไปกับฮ้อนไน่ง <c oughs> เด็ดแย่ยงตาอุ้ยมกปีนั่นน่ะเห็ดลาบกินไดดิมแดดมันแงงตาแนมหน้าเจ้าตอนเดื่มไวน์เจ้าจ้าทัวร์คำโขมกับโขมจัดใส่หมวกไห่หมวกไดดิมไม่ได้ใส่ขวารืองใส่หมวกตัวนี้มันป้องกันผิวหน้าเขาเพ่ให้มันควอมเนี่ยเรียบร้อยหายทัว <c oughs> ไปจะให้พอล้ยตัดหญ้าอย่างสิเอาเฟืองให้งัวเนาะเฮ้ยเอาเฟืองให้งูอ่ะพลอเพลอยตัดไหมพลอยอยากจักสตินกเลยนะตัดหญ้าตัดไม้หลวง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 เอาใจต้นหญ้าโอ้ยดีมูดตัดได้ผมบอเสือครับขอบคุณค่ะอ๋อเสียดต้นหญ้าแม่ซะ น่าเซๆเย็บต so mm ้นยางเจ้าหนี่ค okay ือสมุนเ้อกับหมาสองตัวตเด็เห็นแต่ตัวเดียวอาจารย์หวันว่างๆของนองดิมนางดักมาช่วยพ่อซึ่งพ่อกับบมมันใจเอาเหตุสวยก็เลยมอบเรียกง่ายๆคือเอาเฟืองให้งัวจิ๊จๆๆจิ๊จจ ไปเริ่มเลยรอผมด้วยครับอ้าวขึ้นมาชิดอ่าคือว่าสิไปฮ็ตก่อนที่จิงวแรกค่ะมชืคือเช็ดเลยสบายวิวเก้าอี้แบบแบบอะไรแบบหัวกินไม่ใช่ทุกคน ถ้าใครติดตามน้องหยิบองดาตอนคลิปแรกที่เห็นว่าโฟร์ไฟอราหยิบลงดาซีมีกองฝืน,นข้างหลังเนาะซึ่งเขาใส่โฟร์ไฟว่าสองโฟร์ไฟแล้วซึ่งโฟไฟเนี่ยเขาอยู่อ่าฝืนข้างหลังละโฟร์ไฟที่สองเขาทายปกติเลยซึ่งแบบเบหน้าตอนนี้ก็แบบหน้าเอึดไม่โฟร์ไฟอ่ะเลือเป็นอะไรนะขาเขาตอนนี้น้าแบบแปลกๆเขาว่าสดอัน <c oughs> นี้ก็สดหน้าแบบซุปเปอร์สดมากตัวจริงก็สดแน่ Yup. ไปเราเริ่มเอาเฟืองให้เัวเลยหน้าตาโตจริงนี่ยังสดเพราะว่าบม่ได้เห็นยังเลยยังตกใจกระงูกระซ่องเ่อละตกใจว่าคือว่างูกะงูแบบมันมีงูคือตกใจที่จริงแมนบดกันงูตัวยังกัดมันจะเจ็บซ like ื้อแมนอยากให็นเสือพิบับวางวันนี้นะเอามาตัดเสียเอามันเห็นนี่มันเป็นตานางอ๋อเหรอ นี่ส <c oughs> uh, ังเกตเห็นหมดเลยยังไงมีแขนมีแขนทางไหนันี้แขนอนีแขนมันนะแขนเห็นแล้วยั้ยยยยยยยนยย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 หยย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 ยสยยยยยยบยยัยยยยยยนยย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 ่ยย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 ยนยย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 ยวยยยยยยาเขา มวลเน็นาเขาแล้วเขาก็เซิ้งเขาก็ต้องไปเฮ็ดปะเกิดรอบครับไปตกรอบแล้วครับไปเดี๋ยวมาจับกล้องดูเจ้อย่างไงาะจะอย่างว่าจับโผล่หืมเขาไม่สุภาพตัวอะไรก็ได้ไปจับกล่องมาแล้วเกิดเอ้อ แสนวิเศษเจอยังคงงดงามเหมือนดอกตะวันกำลงังเน,น่า,าอ่ะเจ้าหน้าเธอเลยเอาเธอเรียนร้องนถลงเอย่างสิอย่าบูบี้กันเลยต้น้องจำกลัวพอดีว่าน้องไม่ได้กินแล้วก็นอนไ <c oughs> ่าดาว่าช่วยกันเลยเอาถ่าคลิป <c oughs> ดทุกคนนี่นักนักก็สิเป็นคนเหียนมานั่งชมอยู่ถ่านี่คนฮอนเลยทุกคนบรน,านยาก็ศพ่อแล้วก็สิตัญญาอยู่ยยพูนได้ยินไหมน้องน้านหลงว่าตัญยาคือดีนะทุกคนนี่ทุกคนดีด่ามันเพ็ดอีกี้มันน้อยนี่ทุกคนดีก้องหลังหักกดออกเดกดตัดเดี๋ยวเลย ไปกเลยนเฮ้ยงัวหายไปเสรไปแล้วเด็กเจ็บแล้วจมเก็บนี่งัวแดงเว้ยแดงเแดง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 ดออันนี้เอิมาหนุคุณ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 มาเซยมาเ่ไอ้ดิมคุณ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 นี่ทุกคนเาออนนี้ดคคุณคุณคุณ ก่อย e <ım> ่ใหลม่ทุกคนนั้นกลองแมพูแมพูมเดบลืมละิยอดต้นไม้เอตอนนั้นจำพุนากิคุณคุณคุณัวาหน่อยเขาใส้น่อยก็พอทุกนมันมีลูกงัวไม่จตัหตัห้าตัวเออมันดูเออได้ไถ่ายเหมดมาพุ่ล้วงัวมา เลยทุกคนในกล้องผู้เห็นมีทุกคนมันมีจริงดิน้นองอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนได้เด้เอาสมิตรพอจิบมะบึงสับมาโหสมิตรกับพ่อเราเพราะว่าพ่อหาใจให้บางนึงเดี๋ยวน,น,น,นี้ยังเต็ม,มเตะเฟืองเลยทุกคน,นเดี๋ยวมานนี่มันนั่าเที่ยวจับแล้วเอาจับเลยเข้าไปแล้วกันเดียวน้ำอร่อยได้เคยกินบับเฟืองนี่นหะน อะไรแซบบอพอดีบบเคยกินเห็นนะเลยอยากคุูรสาตกย่มดหนึ่งสองเขาไม่หกตูงกันนะเพราะแล้มีห้าแมันเกิดใหม่เนาะเันบอกใช่ไหมเรือมีห้าเจ้าของงูเจ้าหนอเออมีห้าอีหลีได้ยินเนตัวนึง นดาเป็นเจ้าของงัวภาษาอย่างยังงัวงัวงัวมีจักรตัวแท้เพราะแล้วตอนนี้เขาก็เอาเฟืองให้เนี่ยเอ้ยเฟืองให้เนี่ยเอาเฟืองให้งัวไปทีเแชมฮวยทุกคนฮะอ๋อเงยเมย์อีพอเนาะยังเวทของเขากันเนาะทุกคนจ้างน้องดาเต้นเลยเนาะสปอนเซอร์เขาได้ พอสะานนะครับวันวันคุณทําอะไรครับเต้นค่ะแล้วก็กินค่ะแล้วก็นอนค่ะจบอาจจะเบิงไม่ก็ทํางานด้วยค่ะาาพ่อมัทิ้งเหียกแล้วล้ะทุกคนเนาะมาช่วยพ่อกาช่วยได้หน่อยเดียวเพราะว่าพอไปให้เห็ดแมนยยเดี๋ยวกนสิยยนั่งพ่อฟ้าใสใสเลยเดี๋ยวกาสินั่งท้าพอแล้วนันพอแล้วเมือเขาคือเมือพร้อมพอ กนคิมมีน้ำด like. ื่กับน้องด้ากันขอตัวลาไปก่อนจะมีพากพี่เอพีทุกคนเมื่อโฆษณาน้ำดื่มบางด้าด้วยนะคะจักคิมมีคากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้ำดื่มบางด้าให้คลิปต่อไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมวีดีโอจากช่องน้ำดื่บางดาสำหรับคลิปนี้ขอฝากคำว่าสวัสดีสวัสดีพี่เอพีทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมทำมาส์กล้อมรอบเลยเดี็กกันได้ทุกสุดขค่ะความเหนื่อยความเหนื่อยความผ่อเนาะสนั่งรับลมชมยิวนอนสวยอยู่นี่ มองปินปินกล้องข้างหลังแล้วเบิกทองฟ้ <Wow. S 2> าว้าวจ้าดีทุกคนกลับมาตรงหน้าชิวๆหววาวว่างๆบ๊ายบายค่ะทุกคนนี่บรรยากาศบ๊ายบายบุ้ยแท้